กรวดน้ำให้ได้บุญสูงสุด หมอปลายแนะทำไม ขอเบิกบุญเป็นคำห้ามใช้ การกรวดน้ำในแบบของหมอปลายพรายกระซิบ กรวดน้ำอย่างไรให้ได้บุญสูงสุด หมอปลาย บอกว่า วิธีการกรวดน้ำนั้นต้องใช้ดินเป็นสื่อ หลังจากที่เราทำบุญเสร็จเราควรที่จะรีบกรวดน้ำภายใน 24 ชั่วโมง การกรวดน้ำก็มีอยู่ด้วยกัน2แบบ คือกรวดแบบแห้ง กับการกรวดแบบเทน้ำจริงๆ เราสามารถทำได้ทั้งสองแบบ แต่ถ้าจะให้ดี การกรวดน้ำที่ดี ควรใช้ดินและน้ำเป็นสื่อ แต่ถ้าหาดินไม่ได้ สามารถใช้เป็นข้าวสารเป็นสื่อแทนได้ การกรวดน้ำในแต่ละครั้ง ควรกรวดน้ำหลังจากทำบุญเสร็จภายใน 24 ชั่วโมง ไม่ว่าท่านจะสวดมนต์ใส่บาตร ทำบุญทำทาน บริจาคของอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าท่านกำลังเร่งรีบ ทำให้ท่านไม่สามารถกรวดน้ำได้ทันที ท่านสามารถกรวดได้หลังจากการทำบุญภายใน 24 ชั่วโมง สิ่งที่ควรกล่าวเวลากรวดน้ำเพื่อให้ได้บุญสูงสุด จากบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำในวันนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุลของเราทั้งหมดที่เคยเปลี่ยน บิดามารดา สามีภรรยา บุตร บรรพบุรุษ และข้าพเจ้าขอถวายบุญ ให้กับเทวดาประจำตัวของข้าพเจ้า เจ้าที่ที่บ้านของข้าพเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์เทพทุกๆพระองค์ ที่เสด็จมาคุ้มครองตัวข้าพเจ้า และองค์เทพทุกๆพระองค์ ที่ข้าพเจ้าเอ่ยพระนามก็ดี ไม่เอ่ยพระนามก็ดี ปริมาณการเอ่ยชื่อของคนที่เราจะกรัน ขึ้นอยู่กับของที่เราทำบุญ ถ้าทำบุญมาก ก็แบ่งบุญได้มาก แต่ถ้าทำน้อย ก็ควรจะอุทิศส่วนบุญให้กับตนเอง เป็นอันดับแรกๆก่อน แต่มีสิ่งต้องห้ามคือ การกล่าวคำว่าขอเบิกบุญ เพราะการขอเบิกบุญ คือการไปยืมบุญ ในอดีตชาติมาใช้ ในยามที่ไม่จำเป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่า ถ้ามัวประมาทพลาดพลั้ง ต้องตกไปเกิดในที่ชั่วเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน แล้วโอกาสที่กลับมาเกิดในมนุษย์ บอกได้เลยว่าการเกิดเป็นมนุษย์แสนยาก และแสนยากเพราะอะไร เพราะเมื่อไปเกิดในที่ชั่วเหล่านั้นแล้ว ก็ต้องทนทุกข์ทรมาน อดอยากยากแค้น แล้วสัตว์เดรัจฉานที่เราเห็นว่าน่ารัก เช่นนก ความจริงเกิดในที่ชั่ว โอกาสที่จะทำความดีมีน้อย หรือเกือบไม่มีเลย มักจะทำความชั่วเสียมากกว่า วันหนึ่งหนึ่งท่านเห็นนกทำความดีอะไรได้บ้าง มีแต่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ด้วยการหาหนอนหาแมลงกินเป็นอาหาร ชีวิตของนกส่วนมาก จึงมีแต่จมลงไปในที่ชั่วมากขึ้นทุกวัน ฉะนั้นโอกาสที่จะกลับนั้นแสนยาก ยังมีสัตว์อีกมากมายรอบๆตัวเรา ในฤดูที่ฝนฉ่ำฟ้า เราจะพบลูกกบลูกเขียด ลูกคางคกมากมายในแอ่งน้ำตื้นๆส่งเสียงร้องกันเซ็งแซ่ ฝนตกที่ไหนมีน้ำขังเพียงเล็กน้อย เราจะเห็นสัตว์จำพวกนี้เต็มไปหมด ยังไม่ทันโต ก็ถูกคนเหยียบย่ำตายบ้าง รถทับตายบ้าง ที่รอดมาได้ ก็ต้องตายเพราะน้ำในแอ่งแห้งเสียก่อนบ้าง แดดเผาตายบ้าง สิ้นชีวิตไปชาติหนึ่ง โดยที่ไม่มีโอกาสทำความดีอะไรเลย ลองมองให้ใกล้ตัวอีกนิดหนึ่ง สุนัขก็ดีแมวก็ดี แม้จะได้รับการเลี้ยงดูอย่างมีสุขมีอาหารอุดมสมบูรณ์ ด้วยผลของบุญเก่าที่เคยทำไว้ แต่บุญใหม่ ท่านเคยเห็นสุนัขหรือแมว ท่านคุณงามความดีอะไรได้บ้าง มีแต่คอยประจบประแจงเจ้านาย ให้รักใคร่เพื่อปากเพื่อท้องของตนเอง ริษยาพยาบาทกันเองบ้าง คอยทำลายชีวิตบ้าง โอกาสที่จะทำความดีเกือบไม่มีเลย เมื่อบุญเก่าก็ใช้หมด บุญใหม่ก็ไม่ได้ทำ แล้วจะได้บุญที่ไหน มาช่วยให้ไปเกิดในที่ที่ดี ในเมื่อสิ้นชีวิตลง มีแต่จะตกต่ำลงไปทุกที ลองมองให้ลึกซึ้ง จะเห็นว่าลำพังแต่เกิดมาเป็นสัตว์ ก็น่าสงสารอยู่แล้ว ซ้ำยังมีคนใจร้ายคอยเบียดเบียนซ้ำเติม ให้ถูกยากลำบากขึ้นไปอีก นี่เป็นเพียงชีวิตของสัตว์ที่เรามองเห็นได้ ส่วนที่เรามองไม่เห็นเล่ามีอีกมากมาย โดยเฉพาะพวกสัตว์นรกเปรตอสุรกาย สัตว์เหล่านี้นี่ยิ่งลำบากทุกข์ยาก ยิ่งกว่าสัตว์ที่เราเห็นกันอยู่นี้หลายแสนเท่า ช่างน่าสงสารนัก เราเคยคิดกันบ้างหรือไม่ ว่าอะไรทำให้ไปเกิดเป็นสัตว์ อะไรทำให้ไปเกิดเป็นนรก อะไรทำให้ไปเกิดเป็นเทวดา เพราะอะไร สัตว์จึงมีมากมายหลายชนิดจนนับไม่ถ้วน แม้เทวดาและมนุษย์เอง ก็มีมากมายหลายจำพวก สัตว์ในโลกนี้จะมีอย่างเดียวไม่ได้หรือ มนุษย์และเทวดาก็น่าจะมีแต่คนอย่างเดียวหรือคนดีอย่างเดียวไม่มีคนชั่ว หรือมีแต่คนชั่วอย่างเดียว ไม่มีคนดีเลยไม่ได้หรือ พระพุทธองค์ตอบได้ทันทีว่าไม่ได้ เพราะอะไร เพราะสัตว์ทุกชนิดมีกรรม กรรมก็คือการกระทำแตกต่างกันไป เกิดเป็นสัตว์ก็เพราะกรรม เกิดเป็นมนุษย์ก็เพราะกรรม สัตว์และมนุษย์ตลอดจนเทวดา มีมากมายหลายชนิดก็เพราะกรรม คือการกระทำของตนเอง มิใช่การกระทำของผู้อื่นผู้ใด สัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ จึงเป็นไปตามกรรม มีกรรมเป็นผู้จำแนกให้ดีเลว ประณีตแตกต่างกันไป ทุกท่านไม่มีใครอยากถูกฆ่าถูกขโมย ถูกผู้อื่นล่วงเกินบุตรภรรยาสามีตน ไม่มีใครอยากได้ยินคนอื่นโป้ปดมดเท็จเรา หรือพูดคำหยาบเสียดสีเรา ไม่อยากขาดสติเป็นคนบ้าเลอะเลือน แต่ว่าทำอย่างไรเล่า จึงจะไม่ประสบกับสิ่งที่ไม่น่าพึงพอใจเหล่านี้ พระพุทธองค์ตรัสสอนว่าไม่ยากเลย เมื่อเราไม่อยากถูกฆ่า ก็อย่าฆ่าคนอื่นสัตว์อื่น และไม่ใช้ให้ผู้อื่นฆ่าแทนเราด้วย เราไม่อยากถูกลักขโมย ก็อย่าไปลักขโมย หยิบฉวยของที่เจ้าของหวงแหน ที่เจ้าของเขาไม่ได้อนุญาต ทางไม่ใช่ผู้อื่นลักขโมย หยิบฉวยแทนตนด้วย เราไม่อยากให้ผู้อื่นล่วงเกินบุตรภรรยาสามีของเรา ก็อย่าได้ล่วงเกิน บุตรภรรยาสามีของคนอื่น เราไม่อยากได้ยินคำเท็จคำหยาบคาย เราก็อย่าพูดคำเท็จ อย่าพูดคำหยาบพูดแต่คำสัตย์คำจริง คำอ่อนหวาน เราไม่อยากเลื่อนลอยขาดสติเป็นบ้า ก็อย่าดื่มสุราเมรัยของเสพติดมึนเมา และในทางตรงกันข้าม ทุกคนอยากร่ำรวย อยากรูปสวยผิวพรรณงดงาม มีคนเคารพนอบน้อมเชื่อฟัง มีคนคอยปรนนิบัติรับใช้ช่วยเหลือกิจการต่างๆให้สำเร็จ ทุกคนอยากมีสติปัญญาดี เฉลียวฉลาดด้วยกันทั้งนั้น และปัญหาอยู่ที่ว่า เราจะได้ในสิ่งที่เราต้องการ ที่น่าพึงพอใจเหล่านี้มาจากไหน ไม่ยากอีกเช่นเดียวกัน ถ้าเราอยากร่ำรวย เราก็ต้องละความตนี ยินดีในการจำแนกแจกทาน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แบ่งปันข้าวของเงินทอง เครื่องใช้แก่ผู้อื่น ใครขาดแคลนสิ่งใด เรามีเราก็หยิบยื่น ด้วยความเต็มใจไม่หวงแหน ไม่หวังผลตอบแทน ความดีที่เราเคยแบ่งปันให้ทานแก่ผู้อื่น อยู่เป็นนิจนั้น มิได้สูญหายไปไหน แต่จะกลับมาตอบสนองให้เรา ได้ข้าวของเงินทองเหล่านั้น เป็นคนร่ำรวย ไม่ยากจนในอนาคต แต่ถ้าเราอยากมีรูปงาม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอน ให้เรารักษาศีล มีศีลห้าคือการงดเว้นจากการฆ่า ศีล8ศีล10ศีล227ตามสมควรแก่กำลังของผู้รักษา ศีลนั้นเป็นเครื่องขัดเกลา กายวาจาใจให้สะอาด มีกิริยาวาจาใจเรียบร้อย คนที่มีกิริยาวาจาสุภาพเรียบร้อยนั้น มีใจดีนั้นเป็นคนน่ารักนักหนา ใครเห็นใครก็ชอบ ใครเห็นใครก็ชม ใครได้อยู่ใกล้ชิดก็เอ็นดูรักใคร่ มีศีลหน้าตาอิ่มเอิบผิวพรรณผ่องใส ด้วยความดีมีศีล ที่เราทำไว้นี้ จะเป็นเหตุให้เราได้มีรูปสวย ผิวพรรณงามในกายภายภาคหน้า แล้วถ้าเราอยากให้คนอื่น เคารพนบนอบเชื่อฟังเรา เราก็ต้องหัดเคารพนอบน้อมเชื่อฟังผู้ที่เราควรเชื่อฟังเสียก่อน และผู้ที่ควรเคารพนบนอบเชื่อฟัง ได้แก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ มารดาและบิดา ครูอาจารย์ ตลอดจนผู้ที่สูงกว่าเราด้วยชาติตระกูล ด้วยความรู้และด้วยวัย ถ้าเราเคยเคารพนอบน้อมยกย่องผู้อื่น ไม่ดูหมิ่นผู้อื่นอย่างนี้ เราก็จะได้รับผลเช่นนั้นเองในภายหลัง หากว่าเราต้องการให้ใครๆช่วยเหลือกิจการงานของเรา เราก็ต้องรู้จักช่วยเหลือกิจการงานของผู้อื่นด้วย กิจการงานในที่นี้ คือกิจการงานที่ดีที่ชอบที่สุจริต ไม่ใช่กิจการงานที่ทุจริตคิดไม่ชอบ มีการลักขโมยเป็นต้น เราเคยช่วยเหลือกิจการงานของผู้อื่น ด้วยความเต็มใจอย่างใด เราก็จะได้รับผล คือการช่วยเหลือจากผู้อื่นเช่นนั้น เราอยากจะมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เราก็ต้องหมั่นศึกษาหาความรู้ ด้วยการอ่านหนังสือที่ดีมีคุณค่า หมั่นคบหาสมาคมใกล้ชิดกับท่านผู้รู้ สดับตรับฟังคำสอนทั้งหลายเหล่านั้น มีพระพุทธเจ้าเป็นต้นอยู่เสมอๆ อ่านแล้วฟังแล้ว ก็นำมาคิดพิจารณาใคร่ครวญให้รอบคอบ สติปัญญาความเฉลียวฉลาดจึงจะเกิดได้ พระพุทธองค์จึงตรัสว่า กรรมคือบุญและบาป เป็นเครื่องจำแนกสัตว์ทั้งหลาย ให้ดีเลวประณีตแตกต่างกัน เมื่อจิตคิดจะทำบุญเกิดขึ้น ก็อย่ารีรอ จงรีบทำเสียในขณะนั้น อย่ามัวรีรออยู่จิตที่เป็นบาปก็จะเกิดแทน บุญที่บุคคลทำแล้วย่อมให้ผลเร็ว บุญที่บุคคลทำช้า ย่อมให้ผลช้า สัพพทานัง ธรรมทานัง ชินาติ การให้ธรรม ชนะการให้ทั้งปวง กัมมนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม